นี่ถูกกว่านี่
ไหนโอ้โห
สองพันเก้าอ่ะ
หืม
อันนั้นสามพันกว่า
เหมือน เอ้า
ยี่ห้อเดียวกันอ่ะ
ยี่ห้อเดียวกันเลยอันเดียวกันเลย
ที่ประกันห้าปีอ่ะเนี้ย
ว่าไปเรื่อยอันนี้ประกันสามปีของแพทแมนอ่ะ
เอาเหรอ
เออของคาแฮม แต่อีกอันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งไม่มีในนี้ของซาต้าไม่มีในนี้
สวย
เออใช้ได้เลย โอ้มีเลือกเยอะเลยอ่ะดู โอ้โหที่รัก มีเลือกเยอะเลยอ่ะ รักซื้อเซฟเหรอ ฮะของซานต้านี่ นั่นของซานต้าสีดำเหรอ
สีดำสวย
โอ้นี่ของอุ้ยนี่ของซานต้า
แต่นี่ทำไมมันดำ
เท่าไหร่อ่ะ อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ อันนั้นมันเข้าว่าถ้าหลวม ไม่รู้ว่าโป๊เปล่า
อันนี้กี่บาทไม่รู้อ่ะ
อันนี้ปรับขึ้นปรับลงได้ด้วยอ่ะ เนี่ย ไม่รู้ว่าเลื่อนขึ้นยังไงแต่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เออนี่ไง เฮ้ยอันนี้ฟังก์ชันเยอะกว่า เราอาจจะมาจบที่นี่อุ้ย เป็นหมื่นเลยเหรอ คือตอนนี้ข้างบนเนี่ยมันมันจากหมื่นเจ็ดแล้วก็ลดเหลือ เหลือหกพันเนาะ อ่ะเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกก่อนนะครับ เอาตัวไหนนะครับ อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เก้าอี้นะครับก็คือจะเอาเก้าอี้ของเซอร์ต้านะครับคือตัวนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่เป็นแบบเซอร์ต้านะครับ ก็ราคาที่ทางร้านเขาดีลมานะครับ เขาที่ออฟฟิศใหญ่เขาให้มาก็คือตอนแรกก็คือหนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์ตอนนี้ครับมีราคาโปรโมชั่นครับเรียกได้ว่า hot price ครับผมเหลือห้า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 ครับพี่น้องโอ้โห นะผมก็เลยจะเอาตัวนี้แหละตัวเซอร์ต้านะครับพี่น้อง เขารับประกันห้าปีเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเนาะอีกแบรนด์หนึ่งน่าจะเป็นแบรนด์ของ แบรนด์นี้อันนี้เป็นของ ฟูลา โฟกาเล็กนะครับผม ฟูลาเด็กฟูลาเด็กนะครับผมนะนี่ของของฟูลาเด็กเขาก็ประกันเท่าไหร่นะสามปีฟูลาเด็กประกันสามปีแต่ก็เนื้อนี่ครับแล้วแต่ใครจะชอบหนังนะอันนี้ก็เป็นหนังแบบเด้งๆหน่อยอะไรเด้งๆหน่อยแต่ผมชอบแบบนี้ครับพี่น้อง มันดูเก่าแก่ นะครับเมื่อกี้ถามพี่พนักงานเขาก็บอกว่าสีน้ำตาลอ่ะมันไม่ค่อยผลิตเพราะว่าวัยรุ่นไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้ แต่สำหรับผมผมรู้สึกชอบนะเนี่ยมันดูขลังอ่ะพี่น้องมันดูขลังมันดูอลังอ่ะ เนื้อแบบหืมเนี่ยพี่น้องลองดูเห็นไหม เนี่ยแล้วมันเอียงเนี่ยดูดูความเอียง นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้คุณได้ดูกันนะฮะ เนี่ย ที่รักเดี๋ยวนิ้ว แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอเปิดไมค์ตัวนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว เสียงจะได้ได้ยินชัดๆอีกหน่อยนะครับอ่ะเอาละครับท่านผู้ชมเสียงชัดขึ้นใช่ไหมครับนี่พี่น้องมาดูตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้เนี่ยขนาดที่เปลี่ยนเขาอะที่ในการปรับล็อกอันนี้จะเป็นการปรับล็อกไม่ให้มันเอียงเอ็นเอ็นเอียงได้นะครับ อ่ะดูนี่เห็นไหมโลโก้ติดแล้วไหนๆก็มาละดูตรงล้อ เห็นครับ ขนาดล้อเขาอ่ะเขายังสกรีนเลยนะครับท่านผู้ชม มันจะโหดขนาดไหนมันจะของดีขนาดไหนของเซอร์ต้าเนี่ย และผมเคยซื้อไม้นะครับเคยซื้อขาไม้ขาไม้ที่ผมซื้อตอนนั้นน่ะมันก็สกรีนตรงขาแบบนี้เหมือนกันแสดงว่าไม่ธรรมดาครับของเซอร์ต้าครับเอาละเดี๋ยวผมจะลองใช้ฟังก์ชันตรงปรับเอียงดูนะฮะพี่น้องลองดูนะครับฟังก์ชันปรับเอียง ตอนนี้เห็นไหมมันเอียงได้เห็นไหมเอียงก็คือเอียงได้ไม่ก็ได้ประมาณนี้แหละครับแล้วต้องมีน้ำหนักเยอะๆต้องเอียงมาข้างหลังเยอะๆเนี่ย ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่อยากจะเอียงแต่เราก็ต้องล็อกเอียง นี่ครับล็อกเอียงไว้ละมาไม่ได้ละ มาไม่ได้ละ เพราะว่าเราจะได้ไม่เบลอนะครับถ้าเราไม่ล็อกเอียงเบลอ มันเหมือนหนัง Inception นะครับถ้าคุณเบลอปุ๊บคุณตื่นจากความฝันพอดีนะเดี๋ยวผมล็อกเอียงไว้ก่อนตัวนี้ครับเป็นตัวในการ เลื่อนให้มันขึ้นให้มันลงนะครับตอนนี้มันขึ้นอยู่ละแล้วผมลองนั่งปุ๊บแล้วผม กดฟังก์ชันขึ้นมาดึงขึ้นมามันจะบีบลงไปครับ เห็นไหมครับนะจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ขาวางอย่างนี้นะ แต่ถ้าผมอันนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาครับ เห็นไหมครับสุดยอดนะครับผม จริงๆผมกะจะเอาอีกตัวหนึ่งครับข้างบนขออภัยพี่จริงๆครับที่คุยกับพี่ข้างบนเลยไม่ได้ไปเอาพอผมมาเจอตัวนี้นะครับอีกตัวข้างบนคือมันปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้แล้วมันจะมีสายยุ่ยมาอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยเก็บงานหรือว่ายังไงไม่รู้แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแขนตรงเนี้ยมันก็ควรที่จะ ควรที่จะมีแต่แขนเนี่ยมันไม่ควรที่จะมีอะไรปรับนะครับสำหรับผมนะ อันเนี้ยก็คือปุ่มปรับมันอยู่ตรงนี้ก็คือให้มันมีปุ่มปรับอะไรเยอะๆไปเลย แต่นี่มันควรเป็นแขนน่ะควรเป็นแขนตลอดนะครับผม และพี่น้องครับลองมาก้มดูข้างล่าง มาก้มดูข้างล่างตัวนี้ครับนี่ เขาทำที่เก็บสายโคตรดีอ่ะไม่รู้ว่าท่านเห็นนี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมลองสายเห็นไหมเห็นมันถอดสายออกมาได้แล้วพอเนี่ยเขาก็ทำที่เก็บสายมาให้ดีมากครับนี่ฮะ เห็นไหมครับสายมันก็เก็บดีมากเลยไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเห็นไหม วัสดุก็นี่ครับสีเงินก็ไม่รู้ว่ามันจะแข็งหรือว่าอะไรนะ
สีเงินแหละ
เออสีมันแบบมันขลังอ่ะมันดูขลังพี่น้องสีน้ำตาลวัยรุ่นอาจจะไม่ชอบนะครับแต่อาจจะโดนใจคนแก่แต่ผมอาจจะจิตใจแก่แล้วก็ได้นะครับ นี่ครับผมดูแล้วมัน เฮ้ยปลดล็อกก่อน ปลดลงครับ เนี่ยมันดูขลังอะเนาะสีน้ำตาลเนาะใช่ไหมสีน้ำตาลนี่เนาะไม่เหมือนใครด้วยเห็นไหม ท่านผู้ชมลองดูรอบๆนะครับ รอบๆนี่ส่วนมากจะเป็นสีดำนะครับผมแต่ผมเอาสีน้ำตาลมันเท่ดีอ่ะเนี่ย เอาตัวนี้เนาะ นี่ครับก็สั่งที่พนักงานแล้วนะครับ นะนี่ครับพี่น้อง แล้วแต่นะครับใครเลือกแบบไหนเนี่ย ก็คือที่ง่ายๆก็คือ ที่ผมซื้อตัวแพงๆก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นนะครับ แต่ที่ซื้อตัวแพงๆก็เพราะว่า เราทำงานอยู่กับหน้าคอมไง เราอยู่กับ เก้าอี้ตลอดเพราะฉะนั้นนะครับ เราจัดไปเลยตัวแพงๆอันนี้มันลดจาก ลดจากหมื่นแปด
หมื่นแปด
หมื่นเก้าไปเลยเพราะว่ามันหมื่นแปดเก้าร้อยลดจากหมื่นเก้าอ่ะ เหลือห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าพี่น้องเลขสวยเลยอ่ะ นั่นแหละเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดที่กำลัง เริ่มซาลงและห้างเขาก็อนุญาตให้เปิดละทางรัฐบาลอนุญาตให้ห้างเปิดแล้วเนาะ เซ็นทรัลก็เปิดนี่ครับก็คือเป็นการแข่งกันอะไรกัน ผมก็เลยมาเลือกซื้อที่นี่นะครับเพราะว่าไปดูมาหลายที่เหมือนกันไปดูที่ที่ร้านออฟฟิศเมทนะครับผมก็คือผมไปดูหลายที่แล้วตอนแรกกะจะไปดูอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนนะ
ร้านใหญ่ๆข้างทางแต่กะว่าจะซื้อเลยแหละแต่ลองถามเขาประกันเป็นยังไงไม่มีค่ะ <laughs> จบเลยกู คือใจมันอยากได้แล้วเกือบซื้อแล้วอันนั้น สี่พันสามร้อย แล้วก็ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับชั้นสูงหน่อยอันนั้นก็โอเคอันนั้นก็โดนใจแต่เรา ลองมาดูอีกที่หนึ่งเพราะว่าเรารู้จักอีกที่หนึ่งก็คือมาดูที่นี่ตอนนั้นก็มาซื้อที่นั่นกับ คุณชาตินะครับก็คือได้ตัวนั้นไป นะครับผม คือถ้าผมไปรู้อีกที่หนึ่งแล้วผมไปหาอีกที่หนึ่งผมอาจจะเจอที่มันโอเคกว่านี้หรือว่าโดนใจกว่านี้ก็ได้คือมันโอเคหมดแล้วแต่ว่าใจคนจะโดนที่ไหน แต่ว่าผมก็ไม่รู้จักที่ไหนละก็คือที่นี่แหละดูดิ โคตรเยอะไอพี่น้อง ก็ถ้าใครมีที่ไหนที่มันมีเยอะกว่านี้หรือว่ามีเยอะแบบนี้ลองบอกกันมาดูนะครับแต่ทุกคนลองดูเห็นไหม เยอะแบบเนี้ยเออก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะก็ผมเลือกตัวนี้ เด่นสุดละได้สุดละ มันดูเท่าๆเหมือนกันเนาะ แต่มันดูขลังแล้วมันดูไม่แตกต่างดีเนาะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมก็เลยมาเลือกตรงนี้ครับ ราคาต้นสูงกว่า แล้วก็ลดมาเยอะกว่าแล้วก็ตรงปรับก็คือมันอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ ตรงที่ปรับก็คืออยู่ในที่ล่างที่ควรจะอยู่นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะบางท่านก็ชอบตรงนี้จะได้ไม่ต้องก้มเนี่ยดูนี่อันนี้มันก็ต้องก้มนะครับพี่น้องมาดูตรงนี้ครับนี่ คุณมายืนตรงนี้ครับ นี่โอ้โหหนักมากเลย นี่ครับพี่น้องถ้าอย่างตัวเนี้ย มันถ้าคนจะก้มไปกลับถ้าคนจะจะจะปรับใช่ไหมคุณก็ต้องก้มไปปรับเห็นไหม แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงนี้คุณก็ไม่ต้องไม่ต้องก้มไปไม่ต้องเสียไม่เปลี่ยนไม่ต้องเสียสรีระอะไร นะครับคุณก็ปรับตรงนี้ได้เลยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก แต่ผมไม่ได้ไปปรับบ่อยไงผมปรับทีเดียวผมก็อันนี้แล้วผมก็เลยเออที่ปรับก็คืออยู่ที่ปรับ และตรงแขนนี่ก็คือให้มันเป็นที่แขนเลย แต่อันนี้คือผมก็ต้องไปปรับเลยนะ ก็ต้องแลกกันนะครับว่าคุณชอบแบบไหนเนาะ นี่แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหน อ่านี่ครับอันนี้ก็เอียงได้เหมือนกันครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะมีตรงล็อกตรงนี้อันนี้แล้วแต่ แต่ว่าสำหรับผมคือผมผมเลือกผมชอบแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมัน มันไม่ต้องมีสายเข้าไปโยงยางแล้วก็ไม่ต้องมีที่ปรับตรงนี้มันมีตรงนี้เอา โอเคครับนี่ เห็นไหม จับก็ไม่เคยซื้อเก้าอี้แพงๆแบบนี้มาก่อนก็เลยลองซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าผมนั่งทำงานกับคอมกับอะไรมา เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับคอมผมผมก็ซื้อ เกือบห้าแสนนะครับพี่น้องที่ผมซื้อมาที่ผมตัดสินใจซื้อคอมเป็นห้าแสนก็เพราะว่าผมอยู่กับคอมตลอดนะ แล้วก็ทำงานกับคอมนะครับได้เงินมาก็ได้เงินกับคอมครับ ก็พี่น้องก็ไม่ต้องซื้อแพงนะครับถ้ารายได้เยอะๆก็ซื้อก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเนาะ อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มารีวิวไว้เพียงเท่านี้นี่ก็จะเป็นเก้าอี้รับประกันห้าปีพี่น้อง การที่เขา การที่แบรนด์เขากล้ารับประกันห้าปีได้แสดงว่าของเขาก็ต้องมีคุณภาพที่จะต้องเกินกว่าห้าปี พี่น้องลองคิดดู เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่กันไปยาวๆครับ กล่องเมื่อกี้ที่ได้มาก็ไปนู่นแล้วครับนะครับแล้วก็คุยกับพี่พนักงาน ว่าเอ๊ะทำอย่างนั้นยังไงก็คือคุยกันเข้าหูเข้าอะไรกันอ่ะพี่พนักงานให้นี่มาครับขอโชว์ซะหน่อยกันนี่ก็คือผมจะซื้อไปประกอบเองนะครับจริงๆเขาก็มีมีแถมมาอยู่แล้วแต่มันเป็นตัว L นะครับเขาก็บอกว่า ผมจะเจ็บมืออะไรเขาก็เลยใจดีให้ตัวนี้มาครับก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นประแจตัวทีนะครับ ไขควงตัวทีนะครับแบบหกแฉกนะครับผมอ่ะก็จริงๆหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับขอกราบขอบคุณจริงครับ ตอนนี้ครับเป็นเก้าอี้ที่ผมบอกว่าผมจะซื้อนี่ครับได้มาแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ลดจากของเดิมครับหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทลดมาเยอะมาก เพราะเป็นช่วงโควิดครับเขาเลยแข่งกันลดถือว่าได้ว่าดี ตัวนี้ครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้ครับเป็นของ Microsoft นะครับพี่น้องลองดูสุดยอดไหมครับเป็นแบบไวเลสนะครับผมแป้นพิมพ์กับคีย์บอร์ด ซีรีส์ สองพัน นะครับ และเป็นช่วงโปรด้วย ราคาต้นของเขาเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าบาทลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นะก็เหลือตัวเดียวด้วยที่ผมถ่ายรูปไว้ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาอีกครับ นี่ฮะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นของหูฟังของบลูทูธ ของ Razer นะครับผมก็คือผมจะใส่หูฟังแล้วก็อยู่ห่างจากหน้าจอสักหน่อยแล้วจะได้พูดจะได้ได้ยินนะครับ แล้วก็มีตัวนี้แล้วคุณต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นของ ยู บี Green นะครับผมอ่าอันนี้ของดีนะครับ ประกันทั้งสองปีนะครับผมตัวนี้กับแบรนด์ ที พี Link เนี่ยพอๆกันเลย ผมเลือกตัวนี้เพราะประกันสองปีประกันเยอะกว่าไปปีหนึ่งราคาแพงกว่าไม่ถึงร้อยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับพี่น้อง หมดไปหลายตังค์อันนี้ สามพันหกร้อย ตามนี้เสียดายน่าจะรอซื้อราคาโปรแต่พี่น้องครับ หายใจไม่ออกวิ่งไปเมื่อกี้แต่ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ผมจะบอกก็คือ ตัวเนี้ยเมื่อกี้ร้านเปิดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับเนี่ยพี่น้อง ตอนแรกเขาบอกว่าเขาได้มาประมาณแปดเก้าตัววางอยู่ตรงนั้นพอผมไปถามเขาเนี่ย ก็เหลือประมาณสามตัวละ แล้วข้างๆก็เป็นหูฟังแบบเป็นสายอีกสองตัวแล้วอีกสามตัวคุยไปคุยมาผมเลือกไปเลือกมาผมไปหาข้อมูลโดยใช้คอมที่ทางร้านเขาตั้งหน้าโชว์ไว้นะครับ หาข้อมูลไปหาข้อมูลมาไม่ถึงประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีมาดูอีกทีเอ้าเหลือสองตัว จากที่เดิมมีสามตัวก็คือมันออกไปแล้ว และจากหูฟังที่มันเป็นสายอ่ะจากเดิมมีสามตัวเหลือตัวเดียว โคตรสุดยอดอ่ะถ้าผมมาพวกนี้ผมเผลอผมไม่ได้แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยมันเหลือนั่นอันเดียวแล้วอันเนี้ยเหลือนั่นอันเดียว อ่ะเอาละครับพี่น้องผมก็จะไปดำเนินการ ทำอะไรตามของผมแล้วนะครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังทำอะไรอยู่ก็มาบอกกันได้นะครับ ไม่จริงๆเลยอะ ไม่กี่อย่างเนาะ อันนั้นอันนี้เยอะเนาะ แกะหมดเลยเนาะ ไม่เราไม่รู้ว่าน็อตไม่ครบอะไร มันสีเปลี่ยน เนียบไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่เด้อ พวกเบาะเนาะมันนี่สำคัญเนาะเราดูดีๆเนาะ พวกเบาะพวกนั้นเน้นนะ เปอร์เซ็นต์ มีแต่รอยอะไรไม่รู้ มันเขาเอาของเก่าไปโม่ใหม่เหรอ
งานไม่เนียบ
ขันไม่ได้ด้วย ใหญ่ไป ใส่ไหม
ใส่ไว้เหมือนเดิม
เราจะลองไม่ให้มันยุบไปเนาะ ลองหน่อยไม่ลองมันสูงมาหน่อย เขาลองอะไรข้างในไม่รู้ โอ้ยลองไม่ให้มันยุบ
ลองไม่ให้มันติดกัน มันเป็นหนัง
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่ให้มันติดกัน
อ๋อจริงเหรอ
มันเป็นหนังมันจะติดกัน
อ๋อมันเป็นหนังอ๋อใช่ รับรู้ได้ไง เอาออกไหม
แล้วแต่
เดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน อ๋อมันจะติดกันเหรอ อันนี้เนียบอยู่ที่หลัง โอ้นี่ของดีของดีอันนี้ของดีเยี่ยม
ซื้อบอกกันเนี่ย
โอ้เนี่ยน้ำมันมันเห็นไหมน้ำมันของดีเนาะอย่างนี้เนาะ อันนี้อย่าไปโดนมันเนาะน้ำมันเด้อระวัง อันนี้แน่นหน่อย ไม่ไม่มีน้ำมัน ไม่มีน้ำมัน ขอไปซื้อน้ำมันมาใส่เนาะ